สวัสดีครับ มาเจอกับ Kru Ruslan ในวิชาคณิตศาสตร์ป .หก Ep 2 สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของ ตัวประกอบของจำนวนนับนะครับ อ่าตัวประกอบของจำนวนนับคืออะไร เรามาดูกันเลย ร่วมด้วยช่วยกัน ตัวประกอบของจำนวนนับนั่นก็คือจำนวนที่หารจำนวนนับ นั้นได้ลงตัว อ่าสำสำหรับ Ep 1 เราก็ได้เรียนไปแล้วในเรื่องของการหารลงตัวและหารไม่ลงตัวนะครับทั้งนั้นเรามาดูกันเลยสำหรับข้อที่หนึ่งหาตัวประกอบทั้งหมดของหกนะครับ อ่า เนื่องจากหกหารหนึ่งเท่ากับหกใช่ไหมครับหกหารหนึ่งเท่ากับหก ต่อไป หกหารสองเท่ากับสาม หกหารสามได้ไหมครับ ได้หกหารสามเท่ากับสองต่อไปหกหารสี่ ได้ไหมครับลงตัวไหมครับ หกหารสี่ หารไม่ลงตัวอ่าหกหารห้าแล้วครับ หารลงตัวไหมครับอาหารไม่ลงตัวนะครับสุดท้ายก็คือหกหารหกเท่ากับหนึ่งนั่นเอง ถ้างั้นจากข้อนี้นะครับเราก็สรุปได้ว่าตัวประกอบทั้งหมดของหกได้แก่หนึ่ง สอง สามและหกนั่นเองนะครับ สำหรับข้อสังเกตนะครับให้นักเรียนดูนะครับหก ก็จะเท่ากับหนึ่งคูณหกอ่าดูนะครับ ข้อเนี่ยหกหารหนึ่งเท่ากับหกก็มาจากหนึ่งคูณหกเท่ากับหกนั่นเองต่อไป สองคูณสามนะครับข้อสังเกตที่สองคือสองคูณสามเท่ากับหกนั่นเองหกหารสองก็เท่ากับสามอ่าหมายความว่าสองไปคูณอะไรเท่ากับหกนั่นเองเราก็จะได้นะครับตามนี้ต่อไปนะครับหกเท่ากับสามคูณสองอันนี้จะเป็นข้อสังเกตนะครับต่อไปเรามาดูข้อที่สองกันเลยสำหรับข้อที่สองนะครับให้หาตัวประกอบทั้งหมดของสิบห้า อ่าทำวิธีการเดียวกันกับเมื่อกี้เลยนั่นก็คือเราหาจำนวนนับที่หารสิบห้าลงตัวเรามาดูกันเลยอ่าสิบห้าหารหนึ่งลงตัวไหมลงตัวเท่ากับสิบห้า ต่อไปสิบห้าหารสอง ลงตัวไหม ไม่ลงตัว เราก็ไม่ต้องเขียนนะครับต่อไปสิบห้าหาร สามเท่ากับห้า สิบห้าหารสี่ได้ไหม อ่าข้อสังเกตเมื่อกี้แสดงว่าสิบห้าหารสี่หมายความว่าสี่ไปคูณอะไรเท่ากับสิบห้ามีไหมไม่มีต่อไปสิบห้าหารห้า ห้าคูณอะไรเท่ากับสิบห้ามีก็สิบห้าหารสาม นะครับสิบห้าหารห้าเท่ากับสามแสดงว่าห้าคูณสามเท่ากับสิบห้านั่นเองต่อไปนะครับสิบห้าหารสิบห้าก็เท่ากับหนึ่งดังนั้นข้อนี้เราก็ตอบว่าตัวประกอบทั้งหมดของสิบห้าได้แก่หนึ่ง สาม ห้าและสิบห้านั่นเองนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับจากนั้นเรามาดูข้อสังเกตก็เหมือนเดิมนะครับสิบห้าก็เท่ากับหนึ่งคูณสิบห้า สิบห้าเท่ากับสามคูณห้าและก็สิบห้าเท่ากับห้าคูณสามนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างสำหรับพวกเราในการ ในการหาตัวประกอบนั่นเองนะครับ ที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับดูดีๆเขาบอกว่าจำนวนนับทุกจำนวนนะครับเราสังเกตข้อหนึ่งและข้อสองนะครับจำนวนนับทุกจำนวนจะมีหนึ่งและตัวมันเองเป็นตัวประกอบเสมอนะครับอ่าถ้าพร้อมเรามาลงมือทำกันเลย โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นกิจกรรมที่สองที่ให้นักเรียน หาตัวประกอบทั้งหมดของจำนวนนับที่กำหนดนะครับให้นักเรียนเขียนลงในสมุดเหมือนเดิมนะครับ มีทั้งหมดห้าข้อนะครับอ่าข้อหนึ่งนั่นก็คือรูปสิงโตก็จะเป็นเลขยี่สิบสองให้เราหาตัวประกอบของเลขยี่สิบสองและก็ตัวประกอบของสามสิบเจ็ดตัวประกอบของสี่สิบหกตัวประกอบของห้าสิบสี่และตัวประกอบของเจ็ดสิบห้านะครับ สำหรับวันนี้ Kru Ruslan ก็สอนเพียงเท่านี้นะครับไม่เข้าใจอะไรตรงไหนสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ทางแชทนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ